อะไรเงี้ยนะ
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมบิ๊ก MT custom ฮะอ่าวันนี้เราจะมาเสนอโปรเจกต์ชิ้นงาน Mini Buggy วี สาม ซึ่งจะเป็นอันนี้เขาเรียกโครงสำเร็จนะฮะ ตอนนี้เรา มีราคาอยู่ที่ สิบสอง ใบเทา สิบสอง ใบเทานะฮะ แล้วก็เดี๋ยว ฝากเบอร์ติดต่อก่อนเนาะ เอาเป็น ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ สอง เก้า เจ็ด ช่างบิ๊กฮะ ช่างบิ๊ก แล้วก็
อ่ามาลงรายละเอียดกันเลยครับ
ส่วนเรามาดูนี่ว่าว่า ราคา สิบสอง ใบเทาเนี่ยเราได้อะไรบ้าง
อืม
ราคา สิบสอง ใบเทานะฮะ จะเป็นโครง วี สาม โครง วี สาม ซึ่งจะมีพร้อมจุดยึดต่างๆ ซึ่งเรียกว่าโครงสำเร็จ ก็จะมีจุดยึดต่างๆ ก็คือระบบไฟ แล้วก็จะเป็น หูปีกนกนะฮะ ชุดกระเดื่อง แล้วก็ชุดโช้ค แป้นกระจก ชุด rack พวงมาลัย ชุด rack พวงมาลัย แล้วก็เป็นแป้นพักเท้านะฮะ เป็นหูยึดไฟ ชุดไฟ ต่างๆ ชุดกระเดื่องเกียร์เรามีไปให้หมดนะฮะ
พูดง่ายๆว่าครบเลย
ครบเลยชุดสำเร็จ
อ่าลูกค้าไม่ต้องไปคิดเองไม่ต้องไปติดตั้งเองละ
ใช่ฮะ ไม่ต้องไปทำเอง เพราะว่าถ้าลูกค้าซื้อเหล็กมาทำเองหมื่นกว่าบาท
อืม อืม
อ่า ซึ่งมาเทียบกับเรา
ไหนจะซื้ออุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่ไหนจะซื้ออุปกรณ์ดัดต้องเชื่อม
อ่าซื้ออุปกรณ์ดัดเชื่อมเหล็กแล้วก็ความเสี่ยง
ใช่ฮะอย่าง ใช่ อย่างซื้อคัน
เรื่องเวลาด้วยเนาะ
ใช่ฮะ อย่างซื้อคันนี้ไปหนึ่งหมื่นอ่าสิบสองใบเทา
อืม
ซื้อคันนี้ไปสิบสองใบเทาปุ๊บ ลูกค้าสามารถไปซื้อชุดคิดใส่ได้เลย
อ่า
ส่วนของเราจะเป็นเหล็ก เอ พี ไอ สามมิล
อืม อ่าไม่ใช่
สามมิลนะฮะ เนี่ยเหล็กเนี่ย
ไม่ใช่ความบางทั่วไปมิลแปดนะครับผม
อ่าไม่ใช่เหล็กทั่วไป เป็นเหล็ก เอ พี ไอ สามมิล
อ่า
ซึ่งตัวโครงเนี่ย เรารับประกันหนึ่งปี
อ่า
รับประกันหนึ่งปี รับประกันตรงไหนบ้าง รับประกันจะเป็นจุดเชื่อม จุดเชื่อมชุดเหล็กเนี่ยฮะ ถ้าสมมติลูกค้าไปชน ไปอะไรมาโครงแตกรอยเชื่อม
ก็คืออุบัติเหตุเลยเนาะ
อ่า
อ่าเป็นประกันอุบัติเหตุเลยคือแบบ
อ่า ก็คือเราจะรับแค่
ชนหักอ่ะ
เราจะรับแค่ชุดโครงนะฮะ
อืม
ชุดจุดรอยเชื่อมเนี่ย
อ่า
รับกันหนึ่งปี
เบี้ยวแตกหัก
สามารถส่งกลับมาเคลมได้
ส่งกลับมาเคลมซ่อมให้ฟรี
อ่า ซ่อมให้ฟรี แต่ลูกค้าออกค่าจัดส่งเองนะ
อ่าค่าจะส่งลูกค้าออกเองแต่เราซ่อมให้ฟรีนะครับ
อ่า ใช่ฮะ เราซ่อมให้ฟรี แล้วก็
ไม่มีที่ไหนรับประกันงี้เนาะ
ไม่มีฮะ ไม่มีใครกล้ารับประกัน
อ่า อ่าเรากล้ารับประกัน
ช่างบิ๊กรับประกัน
โอเค
ครับ แล้วก็คันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี
อืม
อันนี้เป็นไฟฟ้า สองพัน วัตต์
อ่า
ซึ่งไฟฟ้าเนี่ยเราจะสามารถทำได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน วัตต์
อ่า
ถึง สี่พันวัตต์
ก็โค้งนี่สามารถใส่ไฟฟ้าก็ได้เป็นเครื่องยนต์ก็ได้
ใช่ฮะ อ่าสังเกตดู body จะเป็น body เดียวกันเราจะเปลี่ยนแค่จุดยึดข้างหลัง
ครับ
อ่า จุดยึดข้างหลัง
<coughs> อ๋อขอโทษครับ
เอ่อ ส่วนเครื่อง ส่วนเครื่องก็จะใส่ได้ตั้งแต่
อ่า
อ่า หนึ่งร้อยสิบ ซีซีถึง
อ่าอ่า
สองร้อยห้าสิบ
อ่าตัวต่ำสุดร้อยสิบ
อ่า ตัวต่ำสุด หนึ่งร้อยสิบ
ตัวสูงสุดของ body นี้สองห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบฮะ
ก็คือสองโครงนี้วางได้สองสองทั้งไฟฟ้าและ
และเครื่องยนต์
เครื่องยนต์โอเค
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อ่า ก็เดี๋ยวมีอะไร ติดต่อหรืออยากอยากสนใจสอบถาม
อ่า
ว่าแบบรายละเอียดเพิ่มเติมเอางี้ดีกว่า
แล้ว ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปมันต้องไปซื้ออะไรเพิ่มบ้างครับ
ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปก็เดี๋ยวจะต้องซื้อชุดคิด
มีสามอย่าง
ก็ก็จะมีชุดคิดเครื่องยนต์
แล้วก็โครง
แล้วก็โครง
อ่าแค่นี้ก็คือ
สามารถ ใส่ขี่ได้เลย
อ่า
งบอยู่ประมาณอ่าสามสิบเก้าปลายๆสามสิบเก้าประมาณสามแปดสามเก้า
อ่า ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ก็คือถ้าลูกค้ามีเครื่องยนต์อยู่แล้ว ก
อืม็
เอาโครงไป เอาชุดคิดไป
กับ อ่าสองอย่าง
สามารถลูกค้าบอกเลยมีเครื่องร้อยยี่สิบห้าอยู่อ่าเราก็ทำจุดยึดร้อยยี่สิบห้าไปให้ลูกค้าก็ซื้อโครงไป
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ซื้อชุดคิดไปสามารถประกอบแล้วก็
อ่า แค่สองชุด
อ่าสองชุดแล้วก็สามารถยกเครื่องใส่ขี่ได้เลย
ถ้ามีเครื่องเก่าแล้วก็ก็คือประหยัดไปค่าเครื่องไปก็ซื้อแค่สองชุดเป็นชุดโครงกับชุดคิด
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ฮะ
ก็จะไปประกอบขี่ได้
ใช่เลย
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอ่าเดี๋ยวทักมีอะไรก็เข้ามาคุยกันดีกว่า
อ่าฝากข้อมูลติดต่ออีกทีครับ
อ่าฝากข้อมูลติดต่ออีกทีก็เป็นช่อง Big MT Custom นะฮะแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ สอง เก้า เจ็ด นะฮะ ลองลองโทรมาปรึกษาได้ฮะโทรมาปรึกษาได้ตลอด
ยินดีให้คำปรึกษาเนาะ
อ่ายินดีให้คำปรึกษาฮะอย่างมีผมมีเครื่องอยู่แล้ว
ส่วนน้องๆน้องๆโปรเจกต์ที่จะทำโปรเจกต์จบหรืออะไรอยากได้คำปรึกษานะครับ
อ่าสามารถ สามารถเข้ามาคุยได้ฮะ
ยินดีนะครับ
ช่างช่างยินดีตอบฮะช่างยินดีตอบไม่จะไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าผมมีเครื่องอยู่แล้ว
ครับผม อ่า
ผมมีโครงอยู่แล้ว
อ่า
ผมมีอันนั้นผมมีอันนี้สามารถลดตัวนั้นตัวนี้ได้ไหม
อ่า
ได้ฮะเดี๋ยวเข้ามาคุยกัน
เรื่องเทคนิคยังไงก็บอกหมดเนาะเรื่องการตั้งปีกนงปีกนกเรายินดีให้คำปรึกษาครับผม
อ่าใช่ฮะ อ่าบางคนไปซื้ออะไรที่อื่นมาไม่จบ
อ่า
อ่าผมมีอันนั้นอยู่แล้วพี่ผมไม่เอานี้ได้ไหม
อ่า
อ่าพี่ผมจะเอาชุดนี้มาใส่กับชุดนี้ได้ไหม
อ่าครับ
ได้เดี๋ยวลองคุยกันฮะทักเข้ามาคุยกัน
โอเค
โอเคขอบคุณครับ